ทำรายงานรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆทำยังไงกัน ไปดูครับ หลังจากเราทำงบทดลองประจำเดือนแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดการทำรายงานรับจ่ายเงิน ซึ่งโปรแกรมนะครับจะเป็น Google Sheet ที่ได้สร้างไว้ให้อยู่ที่เมนูที่ หก ชื่อว่า หก ทำรับจ่ายจากงบทดลองครับ ให้ทำการคลิก แล้วเขาจะมาที่หน้างบทดลอง ตอนนี้นะครับจะยกตัวอย่างให้เดือนกุมภานะครับ เราจะเริ่มทำงบรายงานรับจ่ายของเดือนกุมภาเพราะว่าเรามีในระบบเดือนมกราอยู่แล้ว ให้ทำการดาวน์โหลด Excel หลังจากคลิกดาวน์โหลดแล้วเราจะได้ไฟล์ Excel มาครับทำการเปิดไฟล์ Excel เปิดไฟล์ Excel เสร็จนะครับ เราก็ทำการคลิกที่เลขสามนะครับ คือชื่อบัญชีลำดับแรกไล่ลงไปจนลำดับสุดท้าย กดชิปค้างไว้ แล้วก็กดบรรทัดสุดท้ายไม่เอาผลรวมนะครับทำการ คอนโทรล C Copy แล้วมาที่ Google Sheet ให้ทำการคลิกนะครับ ที่ชื่อแรกแล้วเลื่อนลงไปท้าย กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดข้อมูลสุดท้าย คอนโทรล V หรือหากไม่มั่นใจนะครับ ให้ทำการคลุมดำแล้วก็กด delete ออกก่อน แล้วก็วาง วางอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนที่ดำๆเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปทำการแก้ไขอะไรขึ้นนะครับ หรือเราอยากแก้ไขก็ได้นะครับ เราอยากลบอยากอะไรก็ได้ เพราะว่าอย่างไรเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว หลังจากที่วางแล้วนะครับ ให้มาที่ชีตผังบัญชีและงบทดลอง ชีตนี้นะครับสำคัญยิ่งเป็นหัวใจหลักของการทำรายงานรับจ่ายทั้งหมด โดยเฉพาะช่อง E F และ G ให้ไปตรวจเช็คว่า ชื่อบัญชีใดนะครับเป็นรายรับ ชื่อบัญชีใดรายจ่าย ชื่อบัญชีใดนะครับ ให้แสดงไม่แสดง เราสามารถที่จะเปลี่ยน ให้เป็นรายจ่ายได้ หรือเราสามารถที่จะยกเลิก ไม่เอาชื่อบัญชีนี้ไปแสดงรายจ่าย หรือชื่อบัญชีนี้เราต้องการที่จะให้เป็นรายรับ เราแค่คลิก drop down นะครับ หรือยกเลิกไม่ให้ไปแสดงที่รายรับได้ และก็ในส่วนที่แสดงหรือไม่แสดงนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกให้ชื่อบัญชีเหล่านี้ไปแสดงหรือไม่แสดงก็ได้นะครับ ปัจจัยสำคัญคือแถว E F และ G นะครับ เป็นหัวใจหลัก เขาจะไปดูว่าชื่อบัญชีนี้ ตรงกันกันตรงกันกับงบทดลอง แล้วจะดึงประเภทย่อยรายการรับรายการจ่ายและก็แสดงหรือไม่แสดง หลังจากที่เราตั้งค่าผังบัญชีงบทดลองเสร็จแล้วนะครับ ให้มาคลิกที่เครื่องมือ แล้วไปเปิดตัวควบคุม ท่านก็จะเห็นลำดับขั้นตอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ขั้นตอน ให้ทำการคลิกที่ขั้นตอนที่หนึ่ง ระบบก็กำลังจะประมวลผลนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนค่าประเภทย่อยนะครับ และก็รายการรับรายการจ่าย และก็ส่วนที่แสดงหรือไม่แสดงครับ ที่เราตั้งค่าของชีตผังบัญชีและงบทดลอง เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ เราไปที่ขั้นตอนที่สองจะอยู่ที่ Data รายรับจ่าย ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะลบออกได้เลย หากไม่ลบก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาจะแทนค่า เขาจะทำการลบเอง กดขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองเขาก็จะคัดลอกชื่อบัญชีที่บอกว่า ประเภทย่อยแล้วก็รหัสบัญชียอดยกมานะครับ เดบิตเครดิตระหว่างเดือนอะไรพวกนี้ ยอดยกไป แล้วก็ส่วนที่เป็นรายรับรายจ่ายแสดงหรือไม่แสดงก็ยัง คัดลอกมาเดิม ต่อไปขั้นตอนที่สาม รายงานสรุป ตรงนี้เราสามารถที่จะลบออกได้ กด delete นะครับ จากนั้นไปคลิกที่ขั้นตอนที่สาม เราก็จะได้ ข้อมูลนะครับรายงาน รายงานรับจ่ายสรุปนะครับ ในชีตรายงาน รับจ่ายสรุป เขาก็จะ รวมประเภท ย่อยให้เรานะครับ นี้ มาดูที่ รายงานการเงิน ตรงนี้นะครับ เรา วางสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่เราใส่จำนวนเงินที่เกิดขึ้นจริง จนถึงปัจจุบันยอดยกมานะครับ นี้ นี้ ยอดยกมาฝั่งนี้ ให้นำเดือน เดือนที่ผ่านมานะครับ คือเดือนมกรา มาบันทึกใส่ ในส่วนนี้เขาก็ ดึงมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลรวมตรงนี้มีสูตรนะครับไม่ต้องไปแก้ ส่วนที่แก้ก็คือในช่อง E ยอดยกมาในฝั่งนี้แล้วก็ ยอดยกมา นี้ครับ นี้เราก็เอาไฟล์ของเดือนมกรามาเทียบนะครับ เมนูนี้เกะกะสามารถปิดไปได้เลย ยอดยกมาตรงนี้นะครับ ให้เอา ยอดยกมาของ เดือนมกรา สอง สอง สาม สี่ สาม สาม ห้า หก จุดหกเจ็ดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ จากนั้นให้ไป เปลี่ยนยอดยกมา ของ แถว E เช่น มีอะไรบ้าง รายได้ค่าธรรมเนียม จากฝั่งด้านซ้ายมือของเดือนมกราครับ ก็จะเป็น สอง สอง แปด สี่ เก้า จุดสองศูนย์ ถัดมานะครับ เป็นรายได้ค่าค่าปรับนะครับ รายได้ค่าปรับ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็รายได้ใบอนุญาต รายได้จากการขายสินค้าและบริการ หนึ่งแปดเจ็ด หกเจ็ด รายได้อื่น สี่หนึ่ง สองสองแปด เจ็ดเก้า รายได้รัฐให้ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดสี่ แล้วก็รายได้จัดสรร สี่หกสามสามเจ็ด เก้าสี่ จากนั้นก็ไปเปลี่ยนค่าของหลังจากที่เราบันทึกรายรับเสร็จแล้ว อ่า เราก็มาบันทึกยอดยกมาของรายจ่ายครบครับ เราก็จะได้รายงานรับจ่ายเงินนะครับ นี้ให้เลื่อนไปด้านขวามือ ขึ้นข้างบนสุดครับ ปุ่มนี้ให้เรากรองเฉพาะคำว่าแสดง โดยคลิกที่สามเหลี่ยมนี้นะครับ จุดสามจุดครับ เอาไม่แสดงออกนะครับ แล้วก็คลิกตกลง เขาก็จะแสดงเฉพาะในส่วนที่เรากำหนด จากนั้นให้ไปเปลี่ยนเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นเราไปไฮไลท์นะครับ ในส่วนที่เราต้องการที่จะ แล้วกด คอนโทรล ที ได้เลย แนวตั้ง แล้วไปเปลี่ยนนะครับ แผนงานปัจจุบันเป็นเซลล์ที่เลือก จากนั้นก็สั่งพิมพ์ได้เลย แล้วไปกำหนดพอดี พอดีกับหน้า เขาก็จะได้เต็มหน้ากระดาษพอดี จากนั้นไปจัดการรูปแบบ แล้วคลิกถูก แสดงเส้นตารางออก แล้วคลิกถัดไป เลือกเครื่องพิมพ์ได้เลย แล้วก็สั่งหรือบันทึกเป็น พี ดี เอฟ ได้ ให้เราไปเลือกที่ที่วางนะครับ จากนั้นกดเซฟ เราก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ นี้เราก็ไปสร้างในส่วนของลำดับขั้นตอนถัดไป คือรายงานรับจ่ายหมายเหตุสอง ให้เปิดชีตที่รายงานรับจ่ายหมายเหตุสองนะครับ แล้วทำการลบข้อมูลเดิมออก หากไม่ลบไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความมั่นใจให้ทำการลบออกก่อน จากนั้นให้คลิกขั้นตอนที่สี่เขาก็จะดึงค่ารับจริงในเดือนที่เราทำนะครับ คือเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ยอดคงเหลือ เดิมนะครับให้มาที่ตัวกรอง แล้วก็เอาไม่แสดงออก แล้วตกลง วิธีตั้งค่าหน้ากระดาษและการสั่งพิมพ์เดิมไฮไลท์ลงมาแล้วก็ไปที่เครื่องพิมพ์ จากนั้นไปเปลี่ยนเป็นเซลล์ที่เลือก พอดีกระดาษ อ่า พอดีกับหน้า แล้วสั่งได้เลย นี่จะเซฟเป็น พี ดี เอฟ ไว้ อ่า ชื่อซ้ำ เสร็จขั้นตอนที่สี่ครับให้ไปที่ขั้นตอนที่ห้า รายงานจ่ายหมายเหตุสอง เหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการลบข้อมูลยอดยกมากับยอดคงเหลือ ชื่อบัญชีอย่าไปแตะต้อง ชื่อบัญชีรหัสบัญชี เราต้องไม่ไม่ไปแก้ไขเขา จากนั้นมาที่ขั้นตอนที่ห้า คลิกขั้นตอนที่ห้า เราก็จะได้ข้อมูลนะครับ เหมือนเดิมตัวกรองนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนไม่แสดงออกหากตรงนี้นะครับไม่มียอด ไม่มียอดเงิน แต่ว่าเขาเป็น เขาเป็นหัว หัวข้อหลักนะครับ เขาจะบอกว่าแสดง เราก็ไปลบแสดงออก แล้วทำการกรองใหม่เหมือนเดิม เราก็ไปไฮไลท์ แล้วก็สั่งพิมพ์เซลล์ที่เลือก พอดีกับหน้า แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลย หรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ไว้ ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่าชื่อซ้ำกัน เสร็จขั้นตอนที่ห้า เราก็จะไปสร้างรายงานประกอบงบ คือเงินรับฝาก กดขั้นตอนที่หก นี้เราก็จะได้รายงานประกอบงบคือเงินรับฝากนะครับ เสร็จขั้นตอนนะครับคือรายงานรับจ่าย หมายเหตุสองรายรับ หมายเหตุสองรายจ่าย และก็รายงานประกอบงบนะครับ ทั้งสามรายงาน ขั้นตอนการทำรายงานรับจ่ายเงินก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ต่อไปสวัสดีครับ เราทำรายงานรับจ่ายเงินครับเสร็จสิ้นแล้วเราต้องการที่จะสำรองไฟล์หรือว่าเซฟไฟล์ไฟล์นี้เก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะทำครั้งต่อไป เพราะว่าครั้งต่อไปก็ต้องมาแก้ตัวเลขนี้อีกนะครับ โดยการไปที่ไฟล์แล้วทำการดาวน์โหลดเป็น Excel นี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์เก็บไว้ใช้งานครับไว้ทำรายงานครั้งต่อไปนะครับ ทีนี้ครั้งต่อไปเราก็ต้องไปแก้นะครับ แก้ที่งบทดลอง เอาแค่งบทดลองของเดือนถัดไปนะครับ คือเดือนมีนาคมมาวาง แล้วก็รันลำดับเลยครับสอง สาม สี่ ห้า เราก็จะได้รายงานครับ เราก็จะได้งานรายงานแบบพูดแต่อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญเป็นหัวใจสำคัญนะครับว่าให้เรามาเช็คว่าชื่อบัญชีใดนะครับ เป็นรายรับ ชื่อบัญชีใดเป็นรายจ่าย และก็ชื่อบัญชีใดให้แสดงและไม่แสดงครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้ครับสวัสดีครับ